ห้องนอนเก็บกวาดได้สะอาดเรียบร้อยดี แต่ดูจืดชืดไปหน่อย 4 ปีมานี้ข้าตันเถียนแตกซ่าน ทุกวันใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดและอ่อนแอจากโรค มองดูศิษย์ของเขาหลัวหยุนเฟิงทรยศจากไปทีละคนทีละคน เลยไม่มีกระจิตกระใจจะจัดห้องตัวเอง ห้องเจ้ามีเตียงอยู่เตียงเดียว เจ้านอนเตียง คืนนี้ข้านั่งพักผ่อนที่เก้าอี้ก็พอ เอ๊ะ ไม่ได้นะ ท่านเพิ่งอุ้มข้ามาสี่ชั่วยาม ตอนนี้ท่านไม่มีพลังวิญญาณจะต้องเหนื่อยมากแน่ๆ ท่านนอนที่เตียงให้สบายเถอะนะ ข้าจะนั่งที่เก้าอี้เอง อ๋อ งั้นเราก็นอนด้วยกันเถอะ เอ๊ะ เอ๊ะ แบบนี้ไม่ดีมั้ง หลับตาลง เออ เด็กดี เออ เอ๊ะ จินเย่หลีล่ะ ว่างเปล่า เจ้าตื่นแล้วเหรอ อืม เออ ห้องฉัน ทำไมถึงได้สวยแบบนี้ล่ะ เมื่อก่อนห้องเจ้าจะมีชีวิตชีวาแต่งแต้มไปด้วยสีสันสวยงาม ข้าตื่นมาไม่มีอะไรทำเลยจัดห้องตามแบบที่เจ้าชอบเมื่อก่อน เป็นสไตล์ห้องที่ฉันชอบมากตอนอยู่ภพที่แล้ว ผู้ชายคนนี้ อบอุ่นเกินไปแล้ว ศิษย์พี่หยินโย อาจารย์ให้ข้ามาตามท่านไปทานข้าว เอ๊ะ แย่แล้วล่ะ จะให้เสี่ยวลิ่วเข้ามาเห็นจุนเย่หลีอยู่ในห้องไม่ได้ เออ รู้แล้ว เจ้าไปก่อน เดี๋ยวข้าตามไป จินเย่หลี งั้นข้า รีบไปรีบกลับ สามีเจ้าจะรอเจ้าอยู่ที่ห้อง อืม ขอบคุณท่านที่ทำห้องที่สวยงามเช่นนี้ให้กับข้านะ มีสามีแบบนี้ช่างดีเหลือเกิน <laughs> เค้กข้าววันนี้อร่อยจริงๆ ศิษย์พี่ท่านลองชิมอันนี้สิ อร่อยมากเลย <laughs> เอ๊ะ ในห้องซ่อนอ๋องปีศาจเอาไว้ ซึ่งฉันนี่เองที่เป็นภรรยาอ๋องปีศาจ ไม่รู้ว่าถ้าอาจารย์กับพวกศิษย์พี่รู้เข้าจะคิดยังไง ปวดหัวจริง ดึงออกมา นี่ถูกส่งมาจากสำนักเจียหลาน เมื่อ2 วันก่อนอ๋องปีศาจจินเย่หลีได้บุกเข้ามาที่สำนักเจียหลาน นี่คือประกาศจับตัวจินเย่หลี กำชับให้อาจารย์มอบให้แก่พวกเจ้า ประกาศจับตัวจินเย่หลีเหรอ บนประกาศจะมีหน้าของเขาไหมนะ สวยแล้ว หยินโย รับไว้นี่ของเจ้า อืม เอ๊ะ จับกุม น่ารักน่าชัง นี่เหรออ๋องปีศาจจินเย่หลีน่ะ ใช่แล้วล่ะ นี่คืออ๋องปีศาจจินเย่หลี นี่เป็นภาพที่อาจารย์หญิงท่านหนึ่งของสำนักเรา ซึ่งเคยพบเขาตอนเขาอายุ 14 ปี รูปประกาศจับกุมวาดจากภาพความทรงจำของอาจารย์ท่านนั้น น่าเสียดายที่กระดาษนี้คุณภาพไม่ค่อยดี พวกเราควรรีบตัดภาพออกมาทำภาพแขวน ใช่ใช่ใช่ ทำภาพแขวนเหรอ ใช่นะสิ นี่ภาพเหมือนของจินเย่หลีเชียวนะ ถึงแม้จะเป็นรูปตอนเยาว์วัยก็ถือว่าเป็นของล้ำค่าเหมือนกัน ข้าจะตัดออกมาแขวนไว้บนหัวนอน พอตื่นขึ้นมาก็จะได้เห็นเขาทุกเช้า อาจารย์ อาจารย์ ของที่อาจารย์รับปากจะมอบให้กับข้าล่ะ หมดปัญญากับเจ้าจริงๆ อาจารย์อายุป่านนี้แล้วยังต้องไปขอเทพธิดาหานหลิงที่เขาเจียหลานให้กับเด็กๆ อย่างพวกเจ้าอีก เทพธิดาหานหลิงจิตใจดี มักจะเอ็นดูอาจารย์เป็นพิเศษ ครั้งนี้นางมอบจินเย่หลีให้ข้ามา4 ตัวพอดีกับพวกเจ้า4 คน 4 ตัวเหรอ จินเย่หลี เออ แทนแทนแทน เยี่ยมไปเลย ข้าเพิ่งซื้อผ้ามาใหม่ กลับไปข้าจะตัดชุดใหม่ให้จินเย่หลีนะ ข้าจะแกะสลักกระบี่เล็กให้กับเขา ว้าว จินเย่หลีทั้งรูปงามทั้งน่ารัก ข้าจะได้กอดเขาเข้านอนทุกวันแล้วล่ะ เอ๊ะ อาจารย์ พวกท่าน จินเย่หลีไม่ใช่จอมปีศาจหรอกเหรอ ข้าสับสนไปหมด ทำไมทุกคนถึงได้ชื่นชอบเขานะ เอ๊ะ ศิษย์น้องเจ้าไม่ชอบจินเย่หลีเหรอ แม้ว่าเขาจะเป็นปีศาจแต่เขาก็เป็นผู้ที่เป็นหนึ่งในใต้หล้าเชียวนะ ในโลกนี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจะเป็นที่นับถือในสำนักเจียหลานก็เช่นกัน จะมีใครที่ไม่เลื่อมใสจินเย่หลีบ้าง
ใช่ ถึงแม้ว่าต่อหน้าเหล่าอาจารย์ทั้งหลายพวกเราจะทำเป็นเคียดแค้นเกลียดชังเขา แต่โดยส่วนตัวผู้ฝึกตนในสำนักเจียหลานทุกคนต่างก็เห็นเขาเป็นแบบอย่าง อย่างเช่นเทพธิดาหานหลิงแห่งเขาเจียหลาน อาศัยการทำตุ๊กตาจินเย่หลีทำให้นางได้รับหินวิญญาณมากมาย
เอ๊ะ คิดไม่ถึงเลย ว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะเนี่ย ก็หมายความว่าฉันได้ซ่อนไอดอลไว้ในห้องอย่างนั้นเหรอ อีกอย่างเทพธิดาหานหลิงนั้น ไม่รู้ว่าจะเก็บค่าลิขสิทธิ์จินเย่หลีจากนางได้ไหม
ศิษย์พี่หยินโย ถ้าท่านไม่ชอบจินเย่หลีแล้วก็ตุ๊กตานี้ท่านให้ข้าเถอะนะ
เอ๊ะ ฉกมาอย่างรวดเร็ว ใครบอกว่าข้าไม่ชอบจินเย่หลีล่ะ อะ จินเย่หลีนี่ลูบๆคลำๆรู้สึกสบายดีจัง ไอ้หยา ทำไม พูดของฉันถึงฟังดูน่าไม่อายยังไงไม่รู้นะ
เอ๊ะพอได้แล้ว อาจารย์มีเรื่องสำคัญจะคุยกับพวกเจ้า วันนี้อาจารย์จะไปเก็บหญ้าหยางซินที่ผาหยูเฟิง พวกเจ้าเป็นเด็กดีตั้งใจฝึกอยู่ที่นี่
อาจารย์ เมื่อวานข้าได้ไปเก็บหญ้าหยางซินมาแล้ว
อ๋อ เจ้าเด็กนี่ ต่อไปห้ามทำเรื่องแบบนี้ มันเสี่ยงอันตรายโดยที่ไม่บอกอาจารย์อีกนะ เมื่อเก็บหญ้าหยางซินมาครบแล้ว วันนี้อาจารย์จะแสดงวิชาปรุงยาให้พวกเจ้าดู <laughs> อาจารย์จะบอกให้ว่าวิชาปรุงยาของอาจารย์นั้นยอดเยี่ยมมาก แม้แต่หนึ่งในสามปรมาจารย์อาวุโสของสำนักเจียหลาน ปรมาจารย์โม่ยังชื่นชมในตัวอาจารย์ <laughs> มักจะส่งวิชาปรุงยามาสอนอาจารย์ปรุงยาบ่อยๆ น่าเสียดายที่เมื่อหลายปีก่อนปรมาจารย์โม่ได้หายตัวไป ไม่เช่นนั้นล่ะก็อาจารย์คงได้เป็นศิษย์ของปรมาจารย์โม่ไปแล้ว
ว้าว ปรมาจารย์โม่เป็นผู้ปรุงยาที่เก่งกาจที่สุดในใต้หล้า
ขนาดปรมาจารย์โม่ยังอยากสอนอาจารย์ อาจารย์ช่างเก่งยิ่งนัก หอปรุงยายอดเขาหลัวหยุนเฟิง เพื่อฟื้นฟูตันเถียนของหยินโย วันนี้อาจารย์จะปรุงยาเพลิงฟื้นจิตตันเถียน จะมีหญ้าหยางซินเป็นส่วนผสมหลัก และประกอบด้วย ดอกหงซวง ผลเลี่ยหัว ใบหลานเทียน และโสมซวนหัว ส่วนผสมเหล่านี้ล้วนมีค่ามาก หวังว่าการปรุงยาครั้งนี้จะเป็นผลสำเร็จ ไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ การฝึกตนของหยินโยคงต้องรอไปอีกหลายปี
ตัวยาที่อาจารย์กล่าวมานั้น ไม่ใช่ตำรับยาโบราณที่แก๊งมังกรได้ทำสูญหายไปเมื่อพันปีก่อนหรอกเหรอเนี่ย รวมถึงหญ้าหยางซินนั้น ถึงว่าฉันถึงได้คุ้นนัก ตอนนี้มาคิดดูในตำราแพทย์สมุนไพรฉวนหยวน ได้กล่าวถึงหญ้าหยางซินไว้เหมือนกัน หรือว่าการปรุงยาสมุนไพรโบราณของแก๊งมังกร มีหลักการรักษาที่เชื่อมโยงกับภพฝึกตนนี่
เอิ่ม
อาจารย์ ยาเพลิงฟื้นจิตตันเถียนที่ท่านพูดถึง คือการใช้ธาตุไฟเพื่อฟื้นฟูหัวใจของผู้ใช้ยาให้แข็งแกร่งขึ้น ภายในเวลาอันสั้นใช่หรือไม่ ทำให้หัวใจมีการสูบฉีดเลือดสูงขึ้น ฟื้นฟูเลือดบริสุทธิ์ในร่างกายให้กลับมาไหลเวียนอีกครั้ง เพื่อเสริมพลังจุดตันเทียนอย่างไม่หยุดหย่อน จุดประสงค์คือใช้เลือดบริสุทธิ์มาหล่อเลี้ยงจุดตันเถียนใช่หรือไม่
นี่เป็นวิธีปรุงยาที่อาจารย์คุกเข่าถึง7 วันถึงจะได้วิธีปรุงยานี้มาจากปรมาจารย์โม่นะ หยินโยเจ้ารู้ได้เช่นไร ไหนอาจารย์บอกว่าปรมาจารย์โม่ต้องการที่จะให้วิชาปรุงยาแก่อาจารย์ยังไงล่ะ ไงกลายเป็นคุกเข่าขอร้อง7 วันล่ะเนี่ย อึ อึ อุ๊บ
เยี่ยมไปเลย เป็นอย่างนี้นี่เองนะ หนังสือแพทย์แผนโบราณของแก๊งมังกร ที่ฉันได้ศึกษาวิจัยและรวบรวมข้อมูลที่แท้ ก็มีหลักการเดียวกัน นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันครอบครองเคล็ดวิชาปรุงยาของภพนี้หรอกเหรอ อาจารย์ ข้ารู้สึกว่าวิชาปรุงยานี้ไม่ถูกต้อง